สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ 26 กุมภาพันธ์ 2565 19:15 น.ครับ คลิปนี้มาเล่าให้กับผู้สูงอายุฟังครับ ฟังด่วนเลยครับสำคัญมากครับ 26 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 17 นาฬิกาที่เพจไทยคู่ฟ้า ได้โพสต์ข้อความข่าวครับ บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเผยวัคซีนเข็มกระตุ้น ลดการเสียชีวิต 41 เท่า ชวนผู้สูงอายุฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนสงกรานต์ รายละเอียดครับ กรมควบคุมโรค เผยวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้น ช่วยลดการเสียชีวิตในผู้ป่วยสูงอายุได้ 41 เท่า เมื่อเทียบกับผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีน จากข้อมูลผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีน อัตราเสียชีวิต 178 คนต่อล้านคน หากรับวัคซีน 1 เข็ม อัตราลดลงเป็น 112 คนต่อล้าน รับ 2 เข็มลดลงเหลือ 32 คนต่อล้าน คือลดลง 6 เท่า และหากรับวัคซีนเข็มกระตุ้น อัตราลดลงเหลือ 4 ล้าน 4 ต่อล้านนะครับ เสียชีวิต 4 คนต่อ 1 ล้านคนนะครับ เท่ากับลดลง 41 เท่าของคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งปัจจุบันไทยมีผู้สูงอายุรับวัคซีนแล้ว 82% ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูง แต่ควรให้ได้รับเพิ่ม และการติดเชื้อโอมิครอนเฉลี่ย 14 วันที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 70% พบผู้ป่วยปอดอักเสบใส่ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 2 เท่า แม้สายพันธุ์โอมิครอนรุนแรงน้อยกว่าเดลต้า แต่การติดเชื้อจำนวนมากอาจแพร่ไปสู่ผู้สูงอายุ และคนที่มีโรคประจำตัวได้มากขึ้น จึงเร่งค้นหาผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ให้ความรู้สร้างแรงจูงใจและกระตุ้นให้รับวัคซีนเพื่อป้องกันความเสี่ยงช่วงสงกรานต์ที่ลูกหลานจะกลับบ้านไปเยี่ยม และขอให้ประชาชนยังคงป้องกันตัวเอง งดเข้าสถานที่เสี่ยงช่วยกันลดการติดเชื้อ ก็มีรูปด้วยนะครับที่เพจไทยคู่ฟ้า เป็นรูปขวดวัคซีนแล้วก็บอกว่ามีข้อความว่าวัคซีนกระตุ้นลดการเสียชีวิต 41 เท่า ชวนผู้สูงอายุฉีดวัคซีนก่อนสงกรานต์นะครับ เอาละครับก็รายละเอียดตามที่อ่านจากเพจไทยคู่ฟ้าให้ฟังเมื่อกี้ครับ ก็จะแนบลิงก์เพจไทยคู่ฟ้าข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้าน ได้อ่านเองอีกครั้ง แต่สรุปสั้นๆว่ารัฐบาลชวนนะครับ รัฐบาลเชิญชวนผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีนนะครับ ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไปฉีด ใครที่ฉีดครบ2เข็มแล้วก็ต้องไปฉีดกระตุ้น เพราะการฉีดกระตุ้นนี่ลดการเสียชีวิต ในผู้สูงอายุ ลงได้ถึง 41 เท่าเมื่อเทียบกับคนไม่ฉีดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ